เข้าใจกฎยังก็คือมันน่ะ จะ random เว้ยว่าให้ไผเป็นฉลามให้เป็นคนมันสิ random ฉลามเข้าใจบ่
ไม่อยากเป็นฉลามอะเล่นยาก
เออฉลามเลยยากเป็นคนดีวะมันสิ random
จบแล้ว
คันกูได้เป็นฉลามนี่กูจะเอามึงผู้แรกเลยเพื่อน
แ
กูจะฆ่ามึงคนแรกเลยเพื่อนมึงโดนกูฆ่าแน่แล้วกูเป็นฉลาม
5 2 อะไรอะมัน random แล้วอ้าวอุ๊ยเกือบตกเจอกู
เอ้ยไม่ใช่วะไม่ใช่วะเอ้ยเดี๋ยวจอยไปเดี๋ยวจอยไปขึ้นเรือมาขึ้นเรือมาชื่อเรือมาขึ้นเรือมาขึ้นเรือมา
ใครอะ กดอะไรอะ
ก็กด JON เออนั่นแหละสวยมึงขับนะ
อ้าว กูกดมั่วหน้าจอมันลางๆอะ
มึ
ไม่รู้อะ
งขับนะเดี๋ยวกูยิงให้
ไหนเรือ
ยังรอก่อนรอก่อน นี่ไงมาแล้วมาแล้วมา
นี่ไงไอ้คิด
นี่มึงขับมึงขับเฮ้ยบักว่ะ
ฮะ
มึงไปอยู่ใต้ท้องเรือได้ไงวะเอามึงหายไปไหนวะเพื่อน
อ้าว
ฉลามมาแล้วฉลามมาแล้ว
แล้วกูซูมเข้าภาพอะไรเนี่ย
โอ้ยนอกจากกูไปเองมามอนเดี๋ยวกูขี่ไปเอง
ฉลามออกมาเหรอ
ยังเอานี่ไงออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วโอ้โหเย้ยเพื่อนกูติดบั๊กท่านผู้ชม
อ้าวแล้ว โดนฉลามแดก
เฮ้ยเราอย่าไปหยองภาษาปลาฉลามเราอย่าไปกลัวเพื่อน
แหว
แปะแปะ
แหวน
แปะแปะ เฮ้ย
แหวนแหวน
มึงอยู่ไหนเนี่ยเพื่อน
อ้าวว่ายน้ำเล่นเฉย
เอามึงว่ายน้ำอยู่เหรอ
เออนี่
เอามึงอยู่ไหนโอ้โห
นี่ไงว่ายน้ำอยู่ข้างๆเรือเนี่ยเฮ้ย
อยู่ไหนโอ้ได้ไงได้กูต่อยไปรับอยู่กูต่อยไปรับอยู่มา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 ขี่มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา อ้ายฉลาม
เฮ้ยมันเป็นภาพลางๆเฮ้ยเฮ้ยอ้าวเรือหาย
เรียบร้อยมึงโดนแดก เฮ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน ขึ้นมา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  ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอาไหน
เออชนะ
ไหน ไม่ใส่เป็นเหลืองไม่เสร็จ
เฮ้ยโอกาสเป็นฉลามของกู10%ว่ะของมึงกี่เปอร์เซ็นต์
มันเบิ่งหมู่ไหน
ด้านซ้ายล่างอ่ะ
10%
โอเคเรามีโอกาสเป็นทั้งคู่เลยว่ะ
ขอไม่เป็น
ไม่เป็นครับผมขอไม่เป็นขว่ำเลย
random แล้ว random แล้วอ้าวใครอ่ะไม่ใช่กู
โอ้ย ไม่ใช่กูเหมือนกันเฮ้ยเราเอาเรือโพนี่เว้ย
คนอื่น
รอบนี้เราเป็นโพนี่เราเป็นเรือโพนี่
เอ้ยกดรับไม่ได้แล้วอ่ะกดรับแล้ว
นี่เราจะเป็นโพนี่กันเว้ยเรือโพนี่
นี่ขอขับ เรือ
ได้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  มึงขับนะ
มี คนส่งคำขอมาบอกว่าเขาเคยอันบอกขอไปเรือไหม
ไอ้ยังแม่งออกไปแล้วด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยคนน้อยว่ะเซิร์ฟเนี่ยโอ้โห เซิร์ฟหน้าหาเซิร์ฟใหม่อะเราไปหาเซิร์ฟใหม่รอบหน้ามึงขับเลยเพื่อน
เออ เอ้ากูยังไม่ไปเลยอ่ะ
นี่ไงมึงมาแล้วเนี่ย
เออแป๊บนึง
มาแล้วเนี่ย
อ๋อทำไมอยู่ในน้ำอ่ะ
ก็มึงตกไงเพื่อน
ขึ้นมาขึ้นอยู่
มึงตกน้ำไง อะไรเร็วๆไม่อีกทางนึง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 นี่ขึ้นมาทางนี้ขึ้นมาทางนี้อีกฝั่งนึงอ่ะ
ไหนมาขับ เดี๋ยวเดี๋ยวฉลาม
มึงขยับมาฝั่งมึงขยับมาฝั่งขวาดิโอ้เดี๋ยวกูขับเอง
มัน ไหนไหนมันอยู่นี่โอ้โห
โอ้มึงขึ้นมาดิ มึงขึ้นมาดิ
มันกระโดดไม่ได้
ขึ้นมาขึ้นมาเร็วเร็วเร็วฉลามเดี๋ยวฉลาม
เฮ้ยเอามาขับเองขับเอง
เออมึงขับเลยมึงขับเลยเออนั่นแหละนั่นแหละฝั่งนั้นแหละเออไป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 
ฮะ แล้วมันทำไมนั่ง <chuckles> มันนั่งไม่ได้เออ
เออนั่นแหละ
อ้าว
เอ้ามึงจะตกเรือทำไมเร็วเร็วเร็วสัตว์เดี๋ยวฉลามแดก ไปไปไป
<chuckles> อ้าวแล้วมันทำไมนั่งมันนั่งเออนั่งได้แล้ว
เออนั่นแหละเหี้ยกว่าจะได้ไปเราไปยิงฉลามแม่ง
ไป
อุ้ยอุ้ยฉลามเลือดรถรัวอย่างวะไอ
ไหนล่ะ
เจ็ตไอสปีดโบ๊ทนั่นแน่เลยใช่ป่าวะเออไม่ใช่สปีดโบ๊ทดิเขาเรียกว่าอะไรวะ
อืม แหวน
เออ
<chuckles>
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวขึ้นชื่อให้
เออ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงฉลามฉลามทางซ้ายทางซ้าย ซ้าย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 
เดี๋ยว
นู่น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 ไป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 เหี้ยมึงก็ไปโคตรตะกุกตะกักเลยนะขับดีๆดี เออขับไปขับไปซ้ายอีกซ้ายอีก
โอ้ย
แหม นี่เรือโคตรน่ารักเลยไม่เอามาล่าฉลามไม่ใช่ มาโดแดก
เฮ้ย
นู่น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 โอ้โหมันฆ่าแล้วว่ะโอ้ออกไปหาเซิร์ฟใหม่ปะ
เฮ้ย ไป คามุย
เฮ้ยไททานิกว่ะ
อีชนะ อะไร
ไททานิกไททานิกเรือเราจะได้อยู่บนเรือไททานิกกันทั้งหมดเลยเว้ย
เอ้ยเราจะได้เป็นปลาฉลามไอ้วายอะไรไอ้วายไม่ใช่ดิกูขอไม่เป็นนะ
เป็นฉลามสองคนรอบเนี้ยเออเราไม่ได้เป็นว่ะเพื่อน
อยู่ตรงไหนนี่
อยู่ด้านล่างนั่นแหละนี่ไงนี่ไงนี่เรือลำใหญ่ใช่ว่าจะแข็งแรงนะฉลามชนทีเดียวก็เกือบพังเลยนะ
อยู่ด้านบน
มึงระวังดีๆนะฉลาม
อะไรเอ้าตกน้ำ
อ่ะเรียบร้อยเพื่อนกูคือลงไปรับมึงไม่ได้ด้วย
ทำไมอ่ะ
กูก็กลัวตายเหมือนกัน
เฮ้ยทำไมตกน้ำอ่ะ
เออมึงไปโดดตรงไหนเปล่าขึ้นได้ไหม
เอามันเริ่มเกม
เพื่อนมึงโดนฉลามแดกแน่เลยมึงโดนฉลามแดกแน่เลยเพื่อน
เอามาแล้ว กูยิงแม่งเลยกูยิงไม่คาน้ำนี่แหละมาดิโอ้
มึงเละแน่
รับหน่อย
มึงเละแน่พ่นผุย
โอ้
มึงจะผุยผงมึงจะเละแน่มึงจะโดนมันฆ่ามึงจะโดนมันงับทีเดียวตาย
โอ้มารับหน่อยเฮ้ยอันนี้คือ
เออไปไปไป ไม่รู้ว่ะมันทุ่นอะไรสักอย่างนี่แหละมั้งเป็ดปะใช่เป็ดปะ
เนี่ยมีห่วงยาง
เออนี่มันมีเรืออยู่เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวลงเดี๋ยวขี่เรือลงไปรับ
เฮ้ยเรือยอชต์ใครอะเอาใครเอาเรือไปอ่ะมันยิงแม่งเลย
โอ้ยไอ้พวก เออมันเอาเรือไปรับอ้าวไม่ใช่
โอ้พวกเด็กเวร
ดูดิโคตรใจแคบเลยอ่ะนายขับเรือนายไปรับเพื่อนเราอ่ะอะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ยเรือเอียงเรือเอียงเรือเอียงเออเรือเอียงเรือเอียงเรือเอียงนั่นนั่นเรือเอียงนั่นเรือเอียงเรือเอียงไอ้นั่นเรือเอียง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 
มัน โอ้ยมันยิง
เออเอียงเอียงเรือเอียงเรือเอียงชิบหายแล้ว
โอ้ยใครทำ เอ้ยรับหน่อยรับหน่อยเพื่อนเอาเพื่อนโอ้โหขับเรือหนี
เนี่ย เลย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 อะไรวะ
โอ้
นี่ไงมาดิมาดิมาดิเบะเบะ
มาขึ้น
เอ้ยโดนโดนอย่านั่งอย่านั่งมาดิมาดิฉลาม
โอ้ โอ้ตกเรือเพื่อน
พวกมึงอะปลอดภัยมึงอะปลอดภัยเพื่อนกูนี่ฉลาม
ไม่นะ
ล่อแดกกูอยู่นี่มันรอกินอยู่นายเห็นมันไหมมันรอให้เรือล่มแล้วมันรอเราอยู่
เอา ผู้ใดนั่งอยู่เทิงเรือ
มีแค่กูนี่แหละเพื่อน ขออภ
นี่ไงมา
ัยในคำหยาบคายนะครับ
โบกโบกโบก อะไรอ่ะขับเองขับเอง เอ้ยอย่าขับ
นะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดบอกคนดูดิมีวิธีป้องกันตัวยังไง
ใส่แมส แค่นั้นแหละ
อ้าวว่าไม่แบบฝึกวิชาต่อสู้เหรอป้องกันตัวไงโควิดสู้โควิด
เอาง่ายๆนะ
ไม่เล่นมุกเลยอ่ะ
ถอดแมสใส่กับมัน
ใส่กับแมสเหรอ
ถอดแมสใส่กับ <laughs> เออถอดแมสใส่กับมันเลย
โอ้โหถอดแมสใส่
ตอนนี้ปลาฉลามแดก
โอ้มันก็โหดเกินอ้าวมึงโดนฉลามแดกแล้วเหรอ
ปลาฉลามแดก ไม่คนนี้ว่ายน้ำหนี
แนะนำนะมึงว่าแล้วมึงกระโดดไปด้วยเลยว่าแล้วโดดว่าแล้วโดดว่าแล้วโดดอ่ะนั่นมันนั่นแหละ
อ้าวไอชิตูนหายไปไหนอ่ะมารับหน่อยดิ
อยู่บนเรือเพื่อนกูไม่กล้าลงไป
เฮ้ย
อันตราย
มันไม่มีหรอกถ้าลงมาก็เอาปืนยัดเลย
โอ้ยบอมสองนัดทำอย่างกับมันทำอย่างกับยิงสองนัดแล้วมันจะตายเนาะ
ยิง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 
กูปิดเสียงเกมไว้เดี๋ยวตอนชนะแม่งเสียงดังเกิน แต่แน่ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้กำลังยิงปลาฉลามคาน้ำ
เรียบร้อยมึงตาย
เรียบร้อย
มึงไปบู๊อย่างนั้นมึงก็ตายดิเพื่อนไม่เป็นไรเพื่อนเราชนะเว้ยอีก6 วิ 5 4 3 2ไปเลยเพื่อน
เอาเลยเอาเลย เอาไหนอ่ะ
โอ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยเต็มหน้าเลยอย่าไปกลัวเพื่อนแค่ฉลามมันไม่ทำให้เรา ดบ มาดิมาดิมาดิ
ชิตูชิตูอยู่ไหน
อยู่ ทำไมมันจะหวนมันหวนเข้ามา นั่นไงนั่นไงเปิดเสียงก่อน เดี๋ยวนี่นี่ มึงอยู่ไหนเพื่อน
อยู่บนซากเรือ ทำไมเรือเราพังอ่ะ
โหโคตรเหงาเลยว่ะเพื่อน
เออเราอยู่ตรงนี้แหละ
ฉลามก็ไม่มาหา
เราไปบนเกาะไหมไป
นั่นไงมันมาแล้วมันกูยินเสียงกูยินเสียงกูที่ไหนอะกูที่ไหนอะนี่ไงนี่ไง